โดนแน่ๆนะ
มีเอาสำลีเอาผ้าพันแผลมาเตรียมซับเลือด
มาเพื่อการนี้
<laughs> มาเพื่อเชือด
没有没有，
ไม่ได้ใช่ไหมสอบ
他用用用撞的，不是用转的。
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเห็นไหมใช้สูตรเดิมท่านถนอม สลัดไม่ออก
他没用身体腰的力量转，他用上半身用撞的，上下体不对，要，
ใช่ไหม นี่เห็นป่ะ
它是两个动作，
นี่ต้องเอาทางนี้
压。
เห็นไหมเอาใหม่
มาแล้วนะครับ
มาแล้ว
等下哈，这个膝盖，
เชือดเลือดสาด
等下这个膝盖要比这个还低，
อ่าใช่ไหม
这样，
ท่าท่าต้องจำท่า
他这个程度，
รายละเอียดนะพวกนี้เป็นรายละเอียดที่
这样。
ลงลงน้ำหนักไปที่เอวเนี่ยจะพัวเลย อ่าดู พี่กุลมาช่วยหน่อยพี่กุล
怎么样？他的腿你也拉拉下去，
โอ้ไม่บังอาจ
你还你还是在撞，
เห็นไหม
还是在撞。
เห็นไหมมันไม่ใช่แค่ลงมันต้อง